ายอย่างที่เขาเคยทำนะครับโดยโยนว่านี่คือที่ประเทศไทยยากจนวันนี้ประชาชนอกจากวันนี้เป็นเพราะการโจมตีของชาติตะวันตกนะครับ กำลังบอกประชาชนว่าศัตรูที่แท้จริงของคุณไม่ใช่เผด็จการที่ปกครองประเทศอยู่วันนี้ แต่คือชาติตะวันตกที่บอยคอตสินค้าทางการเกษตรแกล้งประเทศไทยใช้ทุนนิยมเข้ามากดขี่เราและมิตรของเรานั้นก็คือจีนครับ ผู้มาช่วยเหลือ และฮีโร่ของประเทศก็คือทหารที่มาจัดระบบให้ประชาชนได้อยู่ได้และเป็นตัวแทนแห่งการต่อสู้เห็นไหมครับเขากำลังสลายประชาชนส่วนใหญ่ในอนาคตซึ่งแน่นอนพวกนี้เขาเขาเขาเชื่องเหลือเกินนะบอกอย่างนี้ฟังอย่างนี้ใช้สื่อมวลชนพูดอย่างนี้เขาก็จะรู้ว่าเขาก็จะคิดว่าศัตรูของเขาคือชาติตะวันตกซึ่ง ลองคิดกลับไปนะฮะ วันก่อนในยุคคอมมิวนิสต์นะฮะในยุควันนั้นเนี่ยชาติตะวันตกเป็นมิตรกับเผด็จการบ้านเรานะครับเขาก็ใช้คอมมิวนิสต์เข้ามาแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าจีนรัสเซียคอมมิวนิสต์ทั้งหลายเหล่านี้ เป็นศัตรูของประชาชนส่วนพวกเขาเป็นมิตรนะครับและอเมริกาก็เป็นเพื่อนที่มาช่วยเหลือ แต่วันนี้ครับอเมริกาเนี่ยในเมื่อโลกเข้าสู่ยุคของการต่อสู้ด้านสังคมด้านเศรษฐกิจในระบบทุนนิยมแล้วก็ต่อสู้กับระบบเศรษฐกิจใหม่ที่มันเกิดขึ้นของของจีนของรัสเซียที่เราเคยพูด นี่คือสงครามยุทธศาสตร์โลกนะครับที่มันเกิดขึ้น วันนี้เนี่ย บรรยากาศ โลกแบบนี้มันไม่เหมาะนะครับที่จะให้เผด็จการฟักตัวนะแต่ผมพูดถึงว่าบรรยากาศที่เหมาะก็คือการปิดประเทศและทำให้สังคมเกษตรกรรมเนี่ยเหมาะแก่ปรสิตฟอสซิสที่บอกเนี่ยนะฮะเติบโต แต่ถ้าเขาเติบโตในสังคมโลกวันนี้บรรยากาศมันไม่ได้แล้วครับ เพราะเมื่อวันนี้โลกมันเชื่อมกันด้วยสงครามเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปฏิเสธทุนนิยมทุนนิยมจะเป็นภัยต่อระบบ เผด็จการระบบรวบอำนาจเพราะทุนนิยมจำเป็นจะต้องกระจายอำนาจและก็ส่งเสริมทรัพยากรมนุษย์นะฮะเพราะมนุษย์จะเป็น ต้นตอของเศรษฐกิจ อย่างอย่างจีนคุณจะเห็นว่าถ้าเขามีคนเยอะเนี่ยเขาจะมีอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจมากนะฮะและเมื่อคนมีคุณภาพคนมีราคาสินค้าที่ผลิตออกมานั้นก็จะมีต้นทุนต่ำแล้วก็ราคาขายสูงก็เป็นสินค้าเทคโนโลยีหรือสินค้าที่เฉพาะด้าน นะฮะคนเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในระบบทุนนิยมเสรีนะครับเพราะฉะนั้นในระบบที่เป็นเผด็จการเนี่ยนะครับ เขาต้องการกดคนไว้เป็นชนชั้นแรงงานเท่านั้นนะฮะไม่ให้เติบโตเพราะจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตเพราะฉะนั้นวันนี้แผนการของเขาคือพลิกขั้วนะฮะ คือเมื่อก่อนเผด็จการบ้านเราเนี่ยมันอยู่ฝั่งฝั่งอ่าฝั่งเสรีนิยมถูกไหมฮะแต่เมื่อทุนนิยมมันเติบโตมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้แล้วครับ ทางออกของเขาวันนี้เขาต้องพลิกไปหาเรื่องของ บรรยากาศที่เหมาะสมอย่างเช่นการปิดประเทศครบเฉพาะประเทศที่อยู่ตรงข้ามฝั่งเสรีนิยมนะครับคนที่ต้องการจะเปิดโลกก็คือสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับเพื่อเชื่อมเศรษฐกิจวันนี้เขาอยู่แต่เขาไม่ได้เขาต้องเชื่อมเศรษฐกิจเปิดตลาดใหม่ๆเข้าไปมากขึ้นนะฮะถึงได้มีเรื่องของการเปิดเอเชีย เอ อี ซี ในปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผลประโยชน์ของเผด็จการบ้านเรากับกับ เสรีนิยมวันนี้มันขัดกันแย้งกันอย่างรุนแรงเขาก็เลยปิดตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดตัวนี้เข้าหาจีนนะครับเผลอๆจะไปถึงรัสเซียด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะกำลังจะเข้าไปสู่กลุ่มประเทศที่จะใช้ค่าเงินหยวนเนี่ยนะครับผมมองเห็นเป็นทิศทางแบบนี้นะครับเพราะว่าคงจะสอดคล้องกันดีแล้ววันนี้ประยุทธ์ก็พูดนะฮะในรายการเนี่ยนะครับเรื่องของการค้าขายกับจีนไม่เป็นไรประเทศอื่นไม่ซื้อจีนก็ซื้อนะนะฮะมันเป็นแนวนี้ครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยประชาชนไทยเนี่ย นะครับกว่าจะรู้ตัวเนี่ยนะครับนายประยุทธ์ก็ขยายเครือข่าย นะครับวันนี้นอกจากที่จะเพิ่มบำรุงข้าราชการทั้งหลายให้มีรายได้มากขึ้นเขาเรียกว่าเรียกพวกนะครับกลุ่มนี้ครับจะเป็นกลุ่มที่ปกป้องนายประยุทธ์จันทร์โอชาปกป้องคอสช.ปกป้องรัฐบาลทหารเพราะว่าผลประโยชน์เอื้อกันเขาถึงได้ขึ้นเงินเดือนให้เฉพาะข้าราชการนะครับแล้วก็ดึงเศรษฐกิจให้ตกต่ำกลายเป็นว่าคนที่ข้างล่างจะกลายเป็นแรงงานอย่างที่ว่า แล้วเสร็จแล้วก็ค้าขายแคบลงนะครับเพราะเมื่อเขาค้าขายกับคนทั้งโลกไม่ได้เขาค้าขายได้กับคนบางประเทศ กับกับประเทศแค่บางประเทศเพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามาในประเทศเนี่ยนะครับมันจะมีปริมาณน้อยลงถูกไหมครับ จากเมื่อก่อนเคยค้าขายทั่วโลกแต่วันนี้ค้าขายได้เพียงบางประเทศเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่จะเข้ามาในเมืองไทยจะมีน้อยลงแต่ทำยังไงนะครับกูจะรวยเท่าเดิม นะครับเมื่อก่อนเงินเข้ามามากแล้วคุณทักษิณกระจายไปทั่วประเทศทุกคนก็ happy หกสิบล้านคนก็ happy หมดแต่วันนี้เงินเข้ามาจำกัดถ้าฉันกระจายทั่วประเทศฉันจะเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นระบบโครงสร้างที่จัดขึ้นมาวันนี้นะครับจะมีคนจนจำนวนมากเงินที่น้อยนั้นจะไม่ทำให้เขาจนลงเพราะว่า ผู้ บริโภคข้างล่างเงินมันไม่ถึงนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นแรงงานทาสอย่างที่ว่าแล้วถ้าเป็นแรงงานส่งออกได้เขาก็ยิ่ง happy นะ ไม่ต้องมารับผิดชอบชีวิตมนุษย์ของคนคนข้างล่างแต่ตอนนี้คนชั้นบนก็จะมีความสุขเหมือนเดิม
ค่ะ
เขากำลังจะกระชากประเทศกลับไปสู่ในยุคฟาสซิสต์จริงๆนะครับอย่าทำเป็นเล่นเราที่พูดเล่นๆว่าเราจะกลายเป็นพม่าเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ที่ประยุทธ์เดินหน้าทั้งหมดถ้ามองและวิเคราะห์ออกมาแบบนี้คุณจะเห็นเลยว่า เขาเอาจริงๆนะไม่ใช่เล่นนะแล้ววันนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าไม่ว่าสภาเองก็ตามนะครับไม่ว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ตามนะฮะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับนี้เนี่ยส่งเสริมให้นายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกระจาย ข้าราชการลงไปอยู่ในตำแหน่งการเมืองทั้งหมดทั้งท้องถิ่นนะครับทั้งในสภาและเขามีการยุบ รวมกระทรวงต่างๆนะให้น้อยลงนะครับเพื่อง่ายต่อการควบคุมนะครับทั้งหมดนี่คือการจัดโครงสร้างแบบบริหารรวมศูนย์นะครับ นะครับแล้วก็แยกผู้บริหารคือนายทาสเนี่ยผมพูดง่ายกับทาสออกจากกันวันนี้นะครับชัดเจนครับ ครับเมื่อกี้มีอะไรจะถามไหมครับผม
ค่ะ
ครับคุณโด่งขอบคุณครับเดี๋ยวคือได้ความรู้มากเลยจากคุณโด่งที่จุดชนวนประเด็นร้อนในวันนี้นะครับคือลักษณะที่คุณประยุทธ์ตั้งตัวเป็นนายก รัฐมนตรี ในลักษณะอันนี้เข้าใจว่าทางอเมริกาหรือว่าทางยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับ การเจริญสัมพันธไมตรีของคณะรัฐมนตรีที่มาโดยคณะรัฐประหารแบบนี้นะครับเพราะว่า เขาก็จะต้องปรับลดความสัมพันธ์ทางการทูต แล้วก็ คนที่จะมาเจรจาก็คงจะเป็นแค่สูงสุดระดับปลัดกระทรวงคงไม่ใช่คณะรัฐมนตรีที่จะมาเจรจา ที่คุณโดงบอกว่าเป็นการลดไอ้ไอ้ ตัว ภาษีสิทธิภาษีที่เราเคยส่งมา
ครับ
ประเทศอี
ครับ
ยู เนี่ยมันจะเริ่มมีผลกระทบกระเทือนต่อสินค้าไทยมากเพราะหลาย หลายบริษัทใน อี ยู เนี่ยเขาตอนนี้ระงับการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นลำพัง
ครับ
ประมาณสี่แสนล้านเนี่ยเราประมาณว่าอาจจะลดลงไปสักครึ่งหนึ่ง ก็หมายความว่าสองแสนล้านเนี่ยเราจะไม่ได้มีสินค้านำเข้า นี่ผมดูสถิติจากการส่งออกตอนนี้เริ่มลดลงมาจาก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าหากว่าต้นปีเนี่ยผมว่าต้องกะลดไป
ครับ
ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีสินค้าเหลือในประเทศเนี่ยมากแล้วก็อาจจะเกิดการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศที่ได้จากการส่งออก แล้วก็เราจะขาดแคลนเงินลงทุนแล้วก็การซื้อธนบัตรอะไรต่างๆหรืออาจจะมีการโยกย้ายเงินออกนอกประเทศขนาดขนาดใหญ่คล้ายคลึงกับปี
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นที่เราโทษ
ใช่ครับ
ยอร์จโซโลสในการขนเงินออกแล้วเราก็พยายามที่จะลด สู้ค่าเงินอยู่จนกระทั่งเราไม่ไหวก็ต้องปล่อยลอยตัว ตอนนั้นจำได้ว่าจาก
ครับ
ยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์มันกลายเป็น ห้าสิบหกสิบ บาท
ครับ
ผมผมว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดในช่วงประมาณปีหน้าไปแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะประมาณช่วงใด ที่มันจะเกิดการต้องปล่อยเงินลอยตัวเพราะเราไม่มีเงินทุนที่จะไปสำรองรักษาค่าเงินได้มากอีกต่อไป ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
พี่มินไนซันเคยได้ยินข่าวเรื่องฝ่ายเผด็จการเขาสะสมทองคำไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ผมว่าในเรื่องทองคำถ้าหากว่าสะสมเนี่ยเคยได้ยินอยู่นะครับในหลายกระแส
ครับ
แล้วก็
เนี่ยครับ เป็นข่าวลือนะฮะแต่วันนี้มันชักมี ชักมีเขานะฮะชักมีเหตุมีผลขึ้นนะครับ
ครับ
นะครับเอ่อตัวนี้นะพี่พี่มินายสันครับปีหน้าเนี่ยผมว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับตั้งแต่หนึ่ง
ครับ
มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จี เอสพี
ครับผม
คือข้อตกลง เอฟ ที เอ ของเราตอนนี้เนี่ย เรียกว่าถูกชะลอแล้วก็ไม่มีการที่จะพูดถึงอีกเลยนะครับหลังจากที่นายประยุทธ์จันทร์โอชารัฐประหารขึ้นมาคือปีนี้เป็นปีที่ใช้ จี เอส พี นะฮะสุดท้ายคือก็จะทดลองหนึ่งปีคือเป็นแค่ลดภาษีชั่วคราวเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จะทำข้อตกลง เอฟ ที เอ ของไทยซึ่งกำลังประเมินอยู่ว่าไทยในประเทศที่เจริญแล้วหรือเปล่านะถ้าเจริญแล้วเนี่ยก็จะไม่ไม่มีสิทธิ์ในการ เรียกว่าถ้ามีรายได้ประชากรเกิน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อคนต่อปีเนี่ยติดต่อกันสามปีเนี่ยนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ จี เอส พี ก็ถือว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะฮะก็จะไม่ไม่ลดภาษีให้ แต่เขาประเมินอยู่ปีหนึ่งก็บังเอิญว่ามีมีมีการรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับซึ่งมีผลกับการที่เจรจา
ครับ
เอฟ ที เอ ซึ่งอันนี้จะเป็นการลดภาษีอย่างถาวรถ้าเขาประเมินแล้วประเทศไทยเนี่ยยังยังมีรายได้ต่อคนคิดคิดว่าไม่ถึงนะ สามพัน เหรียญต่อคนต่อปีติดต่อกันสามปีนะเกือบ สี่พัน เหรียญนะฮะ เท่ากับก็หลายก็หลายหมื่นอยู่นะฮะทีนี้ถ้าไม่ถึงเนี่ยแล้วถ้าไม่มีการรัฐประหารเรามีโอกาสที่จะได้ เอฟ ที เอ นะครับซึ่งเท่ากับว่าเราจะมี
ครับ
การ ลดเว้นภาษีสินค้าหลายประเภทสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะและมูลค่านี่เกือบ สองแสน ล้านต่อปีนะครับเยอะมาก นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าแล้วก็บังเอิญว่ามีการรัฐประหารขึ้นมานะครับตรงนี้เลยยุโรปเขาก็เลยเลิกเจรจา เอฟ ที เอ กับเราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาที่ผ่านมานะจนวันนี้เขาก็ยังยืนยันว่าถ้ายังไม่มีประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ก็คงไม่มีการเจรจาเรื่อง เอฟ ที เอ ต่อไปเพราะฉะนั้นก็คงจะอยู่ในมาตรฐานเดิมคือการเก็บภาษีเต็มที่นะครับสำหรับสินค้าทุกประเภทครับเพราะฉะนั้นต้นปีหน้าหลังจากที่ส่งออกงดไปแล้วนะฮะต้นปีหน้าก็จะโดนซ้ำเติมนะครับเรื่องของการสินค้าอื่นๆที่ไม่ได้งดนะสินค้าอื่นจะส่งมายุโรปมูลค่า
ครับ
สองแสน กว่าล้านก็จะเจอปัญหาเรื่องการแข่งขันกับสินค้าของประเทศอื่นๆด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้การส่งออกลดลงไปอีกและที่แน่ๆตกใจแล้วก็คือการลงทุนในประเทศ นะครับไปแล้วครับหลายๆโรงงานเลยขณะนี้นะครับเตรียมย้ายฐานผลิตไปอยู่เขมรในลาวนะเท่าที่ผมทราบใน
ครับถูกต้อง
ในเขมรและพม่าเนี่ยนะครับเอ่อเขามีการเตรียมพื้นที่นะครับทำเขาเรียกว่า
ครับ
ทำนิคมอุตสาหกรรมอย่างที่เราทำอ่ะนะครับตอนนี้เขมรเองผมก็ได้ข่าวว่ามีการเริ่มทำกันแล้วในพม่าเองก็เตรียมตัวเต็มที่เพราะฉะนั้นเวียดนามเองก็ไม่เบานะมีแต่ลาวนะครับที่ยังขยับเขยื้อนเนื่องจากว่าประชากรเขาน้อยนะและต้นทุนต่ำเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะอาจมีโอกาสช้ากว่าคนอื่นในการรองรับ การลงทุน ไม่ว่าจะเป็นจริงๆนักธุรกิจไทยเองก็อาจจะย้ายนะครับไม่อย่าว่าแต่ต่างประเทศเลยนะอาจจะต้องย้ายไปใช้แรงงานต่างประเทศแล้วก็มาสั่งแรงงานไทยเนี่ยเข้าไปทำเพราะราคาถูกนะมันจะเหมือนมันจะกลับกันนะ
ครับ
<laughs> มันจะกลับกันนะอนาคตผมว่าจะเห็นอันใกล้ ที่ไม่ได้จำครับปีสามแปดจะเห็นนะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลายกลายเป็นว่าเราต้องพึ่งพาจีนมากนะครับ ต้องพึ่งพาประเทศอ่าเนี่ยผมดูแล้วจะเห็นจะเป็นจีนเนี่ยจะได้รับประโยชน์มากจากประเทศไทย อีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่วินัยซันครับ ปรากฏว่ามาเมื่อเราวิเคราะห์การทำงานของประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อมุ่งเป้าหมายเพื่อจะเลิกคบตะวันตกแล้วหันมาคบตะวันออกเนี่ย เราเริ่มเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะเริ่มเห็นเหตุผลนะครับ คือวันนี้สัมปทานน้ำมันนะผมต้องพูดเรื่องนี้อีกทีเดี๋ยวจะกระทบกระเทือนคนอื่นด้วยอีกนะแต่ไม่พูดไม่ได้ไม่งั้นคนไทยก็จะไม่เข้าใจนะครับ สัมปทานน้ำมันขณะนี้เนี่ยนะครับเพิ่งต่อสัญญาไปรู้สึกจะเมื่อช่วงนายประยุทธ์จันทร์โอชารัฐประหารใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับต่อสัญญาสัมปทานให้กับบริษัทเชฟรอนไปอีกหลายปีนะครับซึ่งตัวนี้เองอ่ะคือผลประโยชน์น้ำมันของไทยในวันนี้เชฟรอนผูกขาดมาหลายปีแล้วซึ่งเป็นเอ่อเป็นผลประโยชน์ทางตะวันตกนะครับแต่แนวโน้มวันนี้นะครับผมเห็นแนวโน้มว่ากลุ่มรัฐประหารกลุ่มเผด็จการบ้านเราวันนี้กำลังหมุนตัวเองนะฮะพลิกขั้วจากตะวันตกไปสู่ตะวันออกเพราะฉะนั้นสัมปทานตรงนี้เองนะฮะเขาต้องการให้หลุดมือจากเชฟรอนนะฮะเพื่อจะเข้าไปจีนและวันนี้จีนเองก็เข้ามาสำรวจน้ำมันในในในอีสานของเราหลายบริษัทนะฮะ นะฮะตั้งแต่นายประยุทธ์มาแม้กระทั่งในภาคอีสานนะครับล่าสุดเนี่ยมันมีหมู่บ้านอะไรนะที่มีปัญหาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทหารเนี่ยเข้าไปช่วยบริษัทจีนเหล่านี้สำรวจเลยด้วยซ้ำไปเจรจากับชาวบ้านด้วยซ้ำนะในในสมัยนายประยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้เขากำลังจะอยากจะถอนสัมปทานจากมือเชฟรอนเนี่ยไปใส่มือจีนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องเรื่องสัมปทานน้ำมันวันนี้เรามองกันดูดีๆนะครับนะครับการที่เราเอาเรื่องน้ำมันมาโจมตีกันมากๆวันนี้กำลังจะเข้าทางใคร นะครับ นะครับถ้าเกิดมีการลุกฮือขึ้นมาก็สัญญาเชนกับเชฟรอนไปแล้วรัฐบาลเปลี่ยนอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าประชาชนจะลุกขึ้นมาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงสัมปทานซึ่งจะเป็นข้ออ้างของรัฐบาลซึ่งเปลี่ยนสัมปทานจากเชฟรอนเป็นอย่างอื่นอันนี้นะครับซึ่งผมว่าเรากำลังจะเข้าทางเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำมันเนี่ยวันนี้ต้องคิดดีๆนะกำลังจะเข้ายุทธศาสตร์ยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้าม เพราะนั้นก็ผมฝากพี่น้องให้ดีๆนะครับให้คิดกันให้ดีเรื่องน้ำมันเรามีเรื่องอื่นที่จะว่ากันอีกเยอะนะฮะต้องฝากกันไว้ตรงนี้ด้วยครับ
ครับครับ คืออย่างนี้นะครับในปัญหาประเด็นน้ำมันเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เชฟรอนได้สัมปทานเป็นส่วนใหญ่แล้วก็การผูกขาดแบบปตท.ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ได้ได้ได้ทำกันมานานแล้วแต่ตอนนี้ปัญหาน้ำมันเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่า ราคาราคาราคามันเริ่มลง ราคาน้ำมันกับราคาทองคำเนี่ยมันเกิดภาวะที่ว่า
ครับ
ไม่ใช่เป็นสินค้าที่ว่าขาดแคลนมันก็เลยลงราคากัน
ครับ
มันก็เกิดปัญหาที่ว่าเราเอามาคุยกันว่าการขุดเจาะพลังงานต่างๆเนี่ยมันมี